เรือดำน้ำ HTMS S สองหก T เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของกองทัพเรือไทยที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเรือลำนี้อยู่ในระหว่างการจัดซื้อจากประเทศจีน และยังไม่ได้ส่งมอบให้กับไทยในขณะนี้ HTMS S สองหก T เป็นเรือดำน้ำแบบดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ออกแบบโดยประเทศจีน มีพื้นฐานมาจากเรือดำน้ำ Type ศูนย์สามเก้า เอ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Type ศูนย์สี่หนึ่ง ยู เอ็น Class ซึ่งถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีความทันสมัยและมีสมรรถนะสูงมากในยุคปัจจุบัน เรือลำนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์ทางทะเลของไทย และถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจในอ่าวไทยและทะเลอันดามันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยขนาดเรือที่มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร และกว้างประมาณ แปดจุดหก เมตร มีระวางขับน้ำประมาณ สองพันหกร้อย ตันในขณะดำน้ำ ซึ่งถือว่าใหญ่เพียงพอสำหรับปฏิบัติภารกิจทั้งทางยุทธการและการลาดตระเวนไกลฝั่ง เรือดำน้ำ HTMS S สองหก T ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า Diesel Electric Propulsion ซึ่งเหมาะสำหรับการปฏิบัติการแบบเงียบ การดำน้ำมีประสิทธิภาพสูงและสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีการติดตั้งระบบ เอ ไอ พี Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถดำน้ำได้ต่อเนื่องหลายวันโดยไม่ต้องลอยขึ้นมาเพื่อเติมอากาศ ระบบนี้เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ HTMS S สองหก T เหนือกว่าเรือดำน้ำรุ่นเก่าๆที่มีอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านการติดอาวุธ HTMS S สองหก T จะติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อซึ่งสามารถยิงตอร์ปิโดหนักได้รวมถึงสามารถปรับใช้กับขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบยิงจากใต้น้ำ Submarine Launch Anti-Ship Missile ได้อีกด้วยซึ่งทำให้มีศักยภาพในการป้องปรามและโจมตีที่น่ากลัวต่อเรือผิวน้ำของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถใช้สำหรับภารกิจลาดตระเวน การวางทุ่นระเบิด หรือแม้กระทั่งการแทรกซึมหน่วยรบพิเศษทางทะเล ระบบเรดาร์และโซนาร์ที่ติดตั้งในเรือดำน้ำลำนี้มีความทันสมัย และสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำ ระบบควบคุมอาวุธและการสื่อสารถูกออกแบบให้เชื่อมโยงกับระบบบัญชาการและควบคุมกลางของกองทัพเรือไทย ซึ่งจะช่วยให้สามารถสั่งการและรับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากเรืออื่นๆ หรือจากฐานทัพได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การจัดซื้อ HTMS S สองหก T ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพทางเรือดำน้ำของไทย ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพเรือไทยไม่มีเรือดำน้ำใช้งานมานานกว่า หกสิบ ปีนับตั้งแต่ปลดประจำการเรือดำน้ำลำสุดท้ายในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองการมีเรือดำน้ำประจำการจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ความขัดแย้งทางทะเลที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของเอเชีย แม้การจัดซื้อเรือลำนี้จะมีข้อถกเถียงในสังคมไทยในเรื่องของความคุ้มค่าและความจำเป็น แต่ในแง่ของยุทธศาสตร์ทางทหารแล้ว เรือดำน้ำถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคานอำนาจและการป้องปราม การมีเรือดำน้ำในกำลังรบของประเทศทำให้ประเทศมีอำนาจต่อรองและมีความน่าเกรงขามในสายตาประเทศเพื่อนบ้าน ในแผนระยะยาวกองทัพเรือไทยมีแนวคิดที่จะจัดหาเรือดำน้ำเพิ่มเติมอีกสองลำเพื่อจัดตั้งกองเรือดำน้ำที่สามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงสุด การที่ไทยเริ่มต้นโครงการเรือดำน้ำด้วย HTMS S สองหก ที จึงเป็นก้าวแรกขององค์การฟื้นฟูศักยภาพทางทะเลในเชิงยุทธศาสตร์อย่างเป็นรูปธรรม แม้เรือลำนี้ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างและยังไม่ได้ส่งมอบ แต่การเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล การฝึกอบรมและการวางโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องได้เริ่มต้นไปแล้ว เพื่อให้เมื่อเรือถูกส่งมอบและเข้าประจำการ จะสามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการปรับตัวในระยะยาว HTMS S สองหก ที ไม่ได้เป็นแค่เพียงเรือดำน้ำลำหนึ่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นใหม่ของกองทัพเรือไทยในการเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลอย่างยั่งยืนและทันสมัยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด